สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม เจอกันตอนเย็นอีกแล้วครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วครับผม แต่ไม่ตกมีแต่ลมครับผม ลมเย็นๆก็ดีนิดนึง เมื่อคลิปก่อนพาดูรังนก ข้างบน วันนี้ลมพัดร่วงไข่หล่นหมดแล้ว ไม่เหลือสักใบเลย ต้องใส่ท้ายรถ วันนี้ก็ลุงจะรดน้ำเสร็จครับผมทำกับข้าวอยู่นะจุดเตาทำข้าววันนี้ก็ทำต้มขาหมูเหมือนเดิมครับผมต้มเค็มขาหมู ไม่ได้ทำงานหนักขึ้น เป็นสิบกิโลแล้วมั้ย เสื้อผ้าใส่อึดอัดหมดเลย ใส่แต่เสื้อรวมพกๆก็ ต้มขาหมูข้างบนบ้านก็ให้ ลูกสาวครับ ผัดปูผัดผงกะหรี่ วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะทำเตรียมปูไว้ให้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ปูไว้ให้ตั้งแต่เช้าแล้วให้เขาผัดอะเคยผัดไปรอบสองรอบแล้วก็เลย อธิบายอีกนิดนึงก็ให้ผัดกินเองครับผมหัดทำครับโตแล้ว อันนี้ก็ รดน้ำเสร็จก็ว่าจะถอนครับมันเปียกแล้วโอ้ยไม่ถอนดีกว่าเดี๋ยวเฝ้า ทำกับข้าวเนาะไม่ได้ว่างเหมือนเมื่อวาน บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมว่าจะส่องนกอีกสัก ที จะส่องนกดูนกยังไม่เห็นลงครับเมื่อเช้าคลิปก่อนนี้ก็ <laughs> ปีนข้างบนต้นไม้แล้วก็หักกิ่งไม้ครับกิ่งไม้ที่มันผุๆนะ กิ่งนี้เลย หักเพราะอะไรก็บินขึ้นเลี้ยวเลย ก็นะเย็นๆก็ไม่มีอะไรครับผมทักทายกัน ปกติธรรมดาเนาะ ไม่ได้ไปไหนครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยคลิปครับก็จะประมาณนี้เนาะไปดูหม้อดูอะไรเราก็เดี๋ยวสักพักครับผมค่อยดูเพิ่งจะตึ้งขึ้นตั้งครับผมน้ำก็เพิ่งจะเดือดเนาะ ขาหมูต้มเค็มครับกำลังเดือดปุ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 ดเลยต้มสุกแบบใส่ตะไคร้ต้นหอมแล้วก็มีเหล้าจีนนิดนึงครับกระเทียมสองกีบแล้วก็เกลือชูรสแค่นั้นครับผม แล้วก็ไปปรุงนอกเนาะ ต้มให้ไปเปื่อยครับค่อยกินตอนนี้กำลังช้อนฟองข้าวออกครับผม ก็ทัพพีช้อนฟองช้อนฟองไปเรื่อยครับ กินข้าวนะอันนี้เราไม่ได้ลวกครับผมต้มใส่น้ำเดือดเลยเพราะว่าใส่เหล้าจีนแล้ว อ๋อเดือดสุดๆเลยครับปิดฝาไม่ได้เดี๋ยวล้น นกกวักครับลูกนกกวักวิ่งกันเกลียวเลยกี่ตัวเนี่ย สามตัวพ่อแม่ลูก ดูมาต้มกันครับผม ก็ชิมไปแล้วครับชิ้นหนึ่งเปื่อยกำลังกรึบๆพอดีแต่อยากให้เปื่อยกว่านี้นิดนึงก็รอ เอาไฟหมดแล้วกันเนาะ เปื่อยยุ่ยในกินง่ายครับผม ชิมรสชิมชาติแล้วก็โอเค ส่วนเด็กๆก็กินข้าวแล้วครับข้างบนผัดปูผัดผงกะหรี่ครับอย่ามาหมูไม่ไม่เอาครับกินได้แล้วไม่เอาก็ไม่เป็นไร กินเช้าครับ เช้าเผลอๆทำข้าวต้มหรือทำอะไรก็ดูอีกทีนึงครับผมว่าจะ ทำอะไรเนาะ ตอนนี้เย็นครับผม ก็สิประมาณนี้แล้วครับ มีลมแต่ไม่มีฝนแม่บ้านก็เร่งจากครับจากโค้งครับผมเสียงดังแก๊ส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 เข้ามาใน อันนี้ก็คือจากโค้งครับ เร่งครับเมื่อวานเอาอะไรมาให้แล้วก็ อะไรไม่ครบครับผมจากโรงงานมา ก็เลยจึงเสียเวลาไปสองวันครับ เลยเร่งกันสปีดน่าจะส่งเย็นนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ลองถามดูอีกทีหนึ่งคงไม่เสร็จหรอกครับเย็นนี้ถ้าคืนนี้น่าจะเสร็จแต่เย็นนี้ไม่เสร็จอาจจะส่งเช้า หากินคล่องๆแง่งๆจะว่า อ่ะเราดูรัง วิ่ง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 ไข่ร่วงหมดครับไม่เหลือเลยไม่เหลือสักใบเลยแม่ก็ไม่ฟักแล้วเมื่อวานนี้ฟักไข่ก็มา ตามรังแล้วอย่างนี้ จะไม่ร่วงได้ยังไงครับต้นไม้หนาๆก็มาไปทำ อย่างว่าแหละเพราะนกกาเหว่ามันเยอะครับผมนกกาเหว่านกเอ่อกระปูด เสียงนกกระปูดร้องตอนเช้ากาเหว่าร้อง จะกินไข่มันมั่งตอนนี้มันมั่งมันก็จะไป ทำอยู่ ตรงอะไรนะเขาเรียกอกไก่บ้าน ข้างนอกน่ะ ก็ไล่หนีสิครับนอกจากมันจะทำอยู่ข้างล่างที่มันเคยทำน่ะ มีตะข่ายวางอยู่ที่นั่นน่ะเอิญทำนะให้มันอยู่ครับแต่ถ้าขึ้นข้างบนนะไม่ให้ขึ้นหลังคา เดินหากินให้เรียบ ข้าวที่มาโปรยไว้ตรงนี้ อาจจะลายตานิดนึง หายหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว น่าจะ เป็นนกกินหรือว่าแมวหรือว่าไม่รู้ สภาพขี้นก ก็คือแมวก็ร้องเงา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 ยันคืนเลย ลองตักขึ้นมาชิมสักชิ้นหนึ่งครับผมติดกระดูกอ่อนเนาะมีทั้งขาแล้วก็มีซี่โครงด้วยครับ แล้วก็ชิมกันแป๊บหนึ่งครับแต่ว่าพักให้เย็นกัน ส่วนหม้อเราก็จะประมาณนี้ทานก็ใกล้จะหมดแล้วครับน่าจะได้แล้วเนาะ แต่คือเอาให้เปื่อยกันแต่ตอนนี้ก็น่าจะแทะได้แล้วล่ะ เอาสักครู่สักครู่สักครู่ ครับตอนเย็นๆเนาะก็ มายืนอยู่แถวๆนี้นะข้างต้นกระท่อม ลุงจุนครับบ้านโน้นเขาดักโง่เนาะดักปลาดักอะไรก็ในที่โรงเรียนบ้านเราก็ดักได้ครับไม่ผิดกฎหมายเนาะแต่ถ้าดักที่สาธารณะผิดครับตัวนี้คือบริเวณบ้านเรา ในคุ้มในหมู่ในตระกูลฝั่งนี้ ลุงจุนแกมีโง่เนาะ ไอ้โง่ดักปลาแกก็ดักตรงโน้นแกก็ทำเป็นกระชังปลาเป็นเลี้ยงปลาดุกครับแกมีบ้านโน้นติดกัน แต่ก่อนก็เลี้ยงเหมือนกันครับปลาดุกใต้ถุนก็เลยไม่ไหว อาหารมันเกินครับผมแล้วก็ตอนน้ำมาครับปลาดุกออกไปตั้ง หลายสิบกิโลกับร้อยโลแหละก็เลยเออยุติการเลี้ยง ตอนนี้แต่ก่อนไม่มีผักบุ้งตรงนี้เออจะรกนิดนึงตอนนั้นมีผักกระชูดเนาะ เออถ้าใครยังไม่รู้จักผักกระชูดเหมือนผักกระเฉดครับผม นี่คือกระชูดออกดอกสีเหลืองเหมือนกันแต่ไม่มีนมครับ เหมือนกระเฉดเลยแต่ไม่มีนมเหนียวแข็งกว่า แต่ว่ากินได้ไหมกินได้ครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยมกินกันเหมือนกระถินอ่า กระถินฝักเล็กกับฝักใหญ่ครับ ก็ตอนนี้ผักบุ้งกำลังลามออกมาแล้วในปลากินเดี๋ยวเลี้ยงปลาสวายปลาช่อนตัวเบลเลอร์ครับมีลูกคงลูกคอกอยู่ในท้องในทุนนี่ก็คมคมคมกามกันปลานิล ปลาสวายปลานิลปลาช่อนปลา สลิดครับ หมดทยาง กระยางเปียอยู่ในเกาะโน่นแหละ ก็นะครับใครดักก็ได้ดักได้ครับผมบางบอกบางเบ็ดก็ได้ไม่มีการห้ามใครแล้วแต่ใครจะหากินใครจะกินเนาะ ปลาตรงนี้แต่คือมันยังว่ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่มันเป็นน้ำขังน้ำไม่ได้ไหลผ่านเนาะ อย่างหนึ่งก็อย่างนั้นครับ วงบงบงบ่อวงส้วมอะไรก็อยู่ในน้ำกันใครกินก็กินไปใครสนิทใจกินก็กินไปปลาช่อนปลาอะไรมีตัวใหญ่ครับ แต่ถ้าหน้าน้ำมาก็ดักอยู่ครับเพราะว่าน้ำมัน ไปครับปลาที่อยู่ใน ปากปือดงปือนี้ก็ออกมาบ้างปลาลงปลาไหลอะไรก็เยอะครับหอยเชลงเชอรี่ถ้าถ้าเวลาน้ำท่วมนานะเออจับอยู่แต่ถ้าน้ำแห้งน้ำเหือดอย่างนี้ก็คือไม่จับครับ เยอะครับเชอรี่ปีนี้ เยอะเหมือนกันเพราะว่า กินผักบุ้งกินอะไรหมดเนาะนี่เพิ่งจะออกมาน่าจะเชอรี่น่าจะ หายไปตอนที่มันร้อนๆนะเนาะ หรือยังไงไม่รู้โดนยาหรือโดนอะไรหรือเปล่า แต่อยู่ใต้ถุนบ้านยังยังเหลือครับเชอรี่เพราะว่าตัดหญ้าลงไปทีเอาไม้ลงไปแช่น้ำ อะไรโปะออกมาเกาะขึ้นมาก็เยอะเหมือนกัน น้ำก็ลดอยู่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะในบริเวณบ้าน นี่คือทุ่มครับเจ็ดเออกระท่อมกระท่อมไม่ใช่กระทุ่ม ก็สักใบเล็กสองใบครับผมใบสองใบใบแมงดา หรือเป็นยังไงไม่ใช่ก้านแดงตัวนี้ก้านแดง แก้ปวดท้องครับผมก็นิดๆหน่อยๆครับนานๆมาเด็ดหยิบที หมูยังไม่ได้บาก็บอกเอออยากกินก็เด็ดเอาครับเราไม่ได้กินทุกวันไม่ได้กระท่อมเนาะ อย่างแค่นี้แกบอกเออมีอะไรกินก็เด็ดไปแกงส้มแกงส้มอะไรไป ลวกจิ้มน้ำพริก แต่คืออย่าดีกว่า ยังไม่อยากกินพวกนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ถอนก็ไม่ได้ถอน ไม่ได้ถอนเนาะก็ปล่อยไปเนี้ยเออเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้เช้าเผื่อดูบรรยากาศครับ ถ้ายังไงบรรยากาศโอเคพรุ่งนี้เช้าถ้าตื่นแต่เช้าก็เดี๋ยวจัดการ ถอนเล่นๆไปเรื่อยครับผมถ้าถอนออกมาไม่ถอนก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่มีอะไรปลูกแล้วกระพงกะเพราว่าแค่กินแค่หน้าบ้านนี่ก็ กินแค่ตรงตั้งเตานะก็ไม่เหลือไม่ไหวแล้วครับอันนี้พวกนี้มันคือเกิดตอเก่าตอเก่าก็ เป็นกะเพราป่าหมดครับ หอมกลิ่นฉุนมากเลย เม็ดก็ตัดเก็บไปแล้วรอบนี้ตัดนี่ตัดตัด ตัดเอ่อตัดดอกตัดฝักเก็บไปอีกรอบหนึ่งแล้วครับขนาดว่าปล่อยให้ร่วงไปแล้วนะ รอบหนึ่งตัดทิ้งรอบหนึ่งแล้วนี่ อ่ารอบที่ตัดทิ้งก็อยู่ที่โคนนะครับ อันนี้รอบตัดใหม่แล้วนี่ขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับไม่อยากให้ต้นเขาตายครับตอนแรกว่าจะตัดให้เตียนก็เผื่อมี พวกพวกมาเยี่ยมมาหากันเผื่อเขาอยากจะได้พอพันธุ์เอาไปเพาะใส่กระทงกระถางเนาะ มันเราปลูกไว้มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือ เราไปตลาดเราจะกินผัดกะเพราสักจานหนึ่งแต่เราไม่สั่งนะมาผัดมากินเองที่บ้านเป็นกะเพราปลาเพราผัดกบผัดนกผัดหมูปลาผัดอะไรเนี่ยมันก็ดีกว่ากะเพราเกษตรสีที่เราซื้อมา เพราะทุกวันนี้ก็กำละสิบบาทแล้ว เราใส่ไม่กี่ยอดไม่กี่ต้นมันก็ได้เหลือไว้เราก็ไม่ได้กินอีกแล้วก็เสียเสียจะได้ตังค์ครับผมก็เลยต้องปลูกเนาะเป็นพืชผักสวนครัวเราอยู่แล้ว กะเพราเอ่ย แมงลักเอ่ย โหระพาเอ่ยต้นก็ยังอยู่ ตะไคร้เอ่ยข่าเอ่ย ปลูกไว้ครับเราได้กินแต่พริกนะปลูกไม่ขึ้นอย่างเดียวเสียอย่างเดียวมะเขือครับมะเขือขืนมะเขือเหลือง แล้วก็มะเขือกรอบมะเขือเผา ก็ประมาณนี้มันก็ยังดีกว่าส่วน ใบมะกรูด มีขาใบมะกรูดก็ไปเอาที่บ้านคู่เขยเนาะ บ้านหนูเขียว ไปที่บ้านน้องเขียวมานะไปเที่ยวหาน้องเขียวก็เด็ดตัดมา สองสามสองสามยอดสองสามช่อมันก็ได้ครับ สองสามกิ่งเนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณสิบกว่าวันยี่สิบวันเผื่อเป็นเดือนครับเพราะว่าเดี๋ยวต้มยำก็ใส่ บางทีต้มยำก็ไม่ใส่เพราะว่าดูรสชาติมันจะเปลี่ยนกันไม่ใช่ต้มเอ่อต้มยำต้มแซ่บอะไรมากมาย แล้วต้มกินแบบบ้านๆแล้วต้มเค็มต้มอะไรไปก็ ก็จะประมาณนี้ครับโน้นนกอยู่กะว่าจะ เอาอีกสัก รอบหนึ่งเผื่อ ลงมาเนาะ ไม่รู้จะได้ช็อตหรือเปล่า เดี๋ยวพาดูหม้อต้มกันนิดหนึ่งครับอาจจะได้จบคลิปจบคลิปกัน ไปเดินต่อเร็วๆยาวๆเลยครับ นี่ก็ปาไปหกนาทีกว่าแล้ว ถ่านก็จะหมดแล้วครับ อ่าเอาใบ โหระพาลงนิดนึงครับดับคาวน้ำก็กำลังงวดพอดีเลยกำลังสดกำลังกลมกล่อมเลยครับ ปิดไว้ก่อนให้ไฟหมดนะ หมดเติมน้ำนะน้ำไม่ค่อยสดกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันกำลังเค็มๆนัวๆกลมกล่อมพอดีเลยนอกจากนั้นเราทำน้ำจิ้มข้างนอกครับแต่น้ำจิ้มราดเอา บรรยากาศถ้าเย็นอย่างนี้เนาะไม่ว่าที่ไหนครับผมถ้าเย็นอย่างนี้ก็โอเคครับนอนหลับสบายสบายเลย นี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกัน จัดการในบริเวณนี้นะ มันก็ถอนไม่ยากครับเออพวก ตีนเป็ดพวกอะไรเนี่ยหญ้ามีแต่พวกที่เป็นดอกเป็นเนี่ยเป็นต้นเล็กๆเนี่ยเป็นดอกเนี่ยที่มันจะถอนยากนิดนึงพวกนี้ก็ลำดามเนี่ยก็ หลกขลกยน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 เข้าป่าไป ส่วนต้นกระทุ่มนี้ไม่ได้ปลูกนะตอนที่เขากำลังฮิตปลูกกระท่อมกันใหม่ๆโอ้โหเขาถามหาก้า ก้าต้นเล็กกระทุ่มนี่ไม่ได้ปลูกครับมันเกิดขึ้นเองครับจากต้นใหญ่จากต้นแม่มันเนี่ย ต้นแม่ก็ เสียงเข้ามาแล้ว ร่วงลงมาแต่มันเกิดเป็นแถวครับตรงไหนที่มันใกล้กันมากก็ถอนทิ้งครับอย่างนี้มันมันอยู่นอกที่ไม่อยู่ในถนนนะ ก็ปลูกไว้ครับเผื่อ เราเออ <laughs> ก็ปล่อยไว้เราไม่ได้ปลูก ถามว่าทำไมมันเกิดแต่ตรงนี้มันก็เกิดลามยันนู่นนะครับ เป็นต้นกล้วยต้นโน้นเนาะ แต่มันก็แปลกมันก็อยู่แค่ตรงนี้นะฝั่งนี้มันก็ไม่เกิดเนาะไม่มีอะไรเนาะ มันเกิดตรงนี้เราก็ปล่อยไว้ครับเผื่อมันเป็นร่มปีสองปีเป็นร่มก็ ไปไปให้ตัดทิ้งถ้าป้าเข้ามาถ้าของที่เขาจะทำที่ก็ตัดลงไปแป๊บเดียวครับผมเดี๋ยวมันก็เป็นไม้อมน้ำครับผมปี ปีสองปีมันก็ เปื่อยยุ่ยบุบสลายหมดแล้วไม่มีผลเหมือนต้นอ่า ขี้เหล็กเนาะขี้เหล็กนี่ได้ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งลูกกันต้นเล็กอยู่ข้างล่างมัน ไม่รู้จะยังไงตอนนี้ขี้เหล็กก็คือเลี้ยงๆไว้ก่อนแต่โคนมันรู้สึกว่าฝั่งโน้นครับแผลถลอกแล้วผิวถลอก ก็เลี้ยงๆไปก่อนครับตอนแรกว่าจะแกงแล้วเดี๋ยวเด็ดยอดแกงแล้วเดี๋ยวก่อนให้มันโตอีกสักเดือนหนึ่งแล้วตัด กิ่งตัดพุ่มก่อน ไปว่ากันอีกทีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไล่ยาวมากเลยเมื่อกี้ก็ปาไปเท่าไหร่ยาวมากประมาณแปดนาทีกว่าเนาะ ก็จะได้ขอตัวครับผมหรือว่า นกมันคงไม่ลงเมื่อกี้มันก็บินขึ้นบินเนี่ยก็ดูตามนี้ครับผม ดูหม้อต้มหม้อแกงแล้วก็ รออีกสัก แป๊บหนึ่งครับให้ทานหมดนั่นแหละ สายสมอนท็อก ไม่ฟังเนาะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับบรรยากาศธรรมชาติก็ประมาณนี้ครับผม ไม่ตกครับมีลมอากาศเย็นลดลงเยอะเหมือนกันยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้าองศาก็โอเคครับผมนอนหลับ สบายเลยวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผมตัวลาเนาะ เจอกันคลิปต่อไป <laughs> ไม่รู้จะพูดเลย <coughs> เจอกันคลิปต่อไปอุ้ย เข้ามาแล้ว ว้าว ก่อนจะปิดคลิปเข้ามาแล้วเข้ามาฝั่งโน้นครับผมโอเคเนาะไม่ได้หลายดูเดี๋ยวไว้วันวันต่อไปเนาะวันหลังวันหลังวันถัดไปแล้วกันครับเดี๋ยวรอบันทึกให้ดูสวยๆงามๆกันเลย อันนี้คือนกรู้สึกจะเป็น เขาเรียกกระยางกระยางดำหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกระยางเลยชนิดเดียวกันเลย ครับผม โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ